ครับผมเทปเองนะครับ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับเกม Shonen Unleashed กันอีกแล้วนะครับ และใช่ฮะวันนี้เนี่ยผมจะมากดหนึ่งในหนึ่ง rank กันนะครับผมเกมเพิ่งเปิดใหม่ได้ประมาณสองวันเองนะฮะเพราะงั้นไม่ได้นะยังไงก็ต้องจัดนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะเล่นได้กี่ตานะครับเพราะว่าตอนเนี้ยไอเซิร์ฟเอเชียเนี่ยมัน ping มากนะครับใน rank คือคนต่างประเทศเนี่ยมันอยู่ในเซิร์ฟเราเยอะมากนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเล่น rank ยากมากนะฮะซึ่งตอนเนี้ย dev เขาก็รู้เรื่องแล้วนะคือมาวินมันทักไปบอก dev แล้วนะครับและ dev เขาก็เออเดี๋ยวจะหาวิธีแก้ให้นะฮะคือเขาจะแก้ด้วยการเพิ่มขนาดเซิร์ฟก่อนถ้ามันยังมีไอ้พวกคนเมกามาอยู่ในเซิร์ฟเราอีกเนี่ยเขาก็อาจจะแบนหรือไม่ก็ปรับ rank เป็นแบบ The Strongest เลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกทีอะนะแต่ไม่พูดมากนะครับกดเลยดีกว่าน้องปะ เชี่ยตื่นเต้นว่ะ <laughs> กูแม่งเชเตอร์อะ ผู้เล่นมาก่อนพวกมึงโอ้ลืมปิดเพลงไอ้เหี้ยโอ้โห เซิร์ฟไม่ ping ด้วยไอ้เหี้ย โอเคมา <laughs> โอ้โหเซิร์ฟ โอโอเคโอเคไม่ ping ไงน้องตกใจหมดเลย <laughs> เชี่ยมาที่แล้วผมเล่นโจทาโร่นะฮะงั้นก็เล่นโจทาโร่อีกรอบแล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้เอามาใส่นะฮะคือเกมแม่งค่อนข้างที่จะลิขสิทธิ์อะแล้วเจอไงนารูโตะไอ้เหี้ย <sighs> ให้มันได้อย่างงี้สิ เดี๋ยวผมดูที่เขาจะทำยังไงวะเริ่มเกม แยกเงา แล้วก็พุ่ง เพื่อ โอ้ เชี่ยใช่ไหม อย่างครับน้อง เรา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 หนึ่งสองสาม นี่ไงน้อง free damage โอเคเชี่ยเกือบไปแล้ว What the hell เฮ้ยคนนี้เขา reflex เร็วยังวะ โอ้โหแล้วกูทำอะไรกูเนี่ยไอเชี่ยผู้เล่น meta tester โอเคไม่ใช่ครับผมละ <laughs> ก็ทำอะไรเขาวะน่ะ โอ้โหมันสวนกูได้ชิบหาย โอเคไม่เขาไม่มี skill เรียบร้อย กด skill บัวระวังตายเองอืมเกมมันสวนได้นะน้องเกมนี้อ่ะ ถ้ามันมีเอ็นแลก เปิดมาไม่พุ่งก็แยกเงาอ่ะไม่พุ่งก็แยกเงาโอเคแยกเงา แล้วก็อะไรต่อโอเคแล้วก็พุ่ง what the fuck กระสุนวงจักร อะ คืออะไรของเขาวะเฮ้ย มัน ไอ้เหี้ย ไอ้กูไอ้เหี้ยกูตามวิธีเล่นมันไม่ทันโอ้กูตายเชี่ยโอ้ลืมเกมนี้ไม่มี one shot combo อืมเรียบร้อยทำอะไรครับน้องโอเคเสียหลุด เรียบร้อยอืมให้พี่ combo บ้างน้อง อืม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 กูจะทุบหน้ามึงด้วยกำปั้นกูนี่แหละ what the fuck อ่ะโอเคเรียบร้อย เสียหลุดฟรี เปิดเปิดไม่หยุดเลยนะคนนี้คือเขาโดนผมสวนไปกี่รอบแล้ววะเฮ้ย เชี่ย อ๋อแล้ว เอ็ม ทู ไม่ติดอะไรวะ โอ้เชี่ย เอ็ม วัน เอ้าไม่มีแหลก the fuck โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยน้องไม่มีหลุดแล้วไม่มีหลุดแล้วใช่ไหมมึงอ่ะโอ้กูไม่เล่นด้วยละไอ้เหี้ย <laughs> เดี๋ยวแพ้จริง ตามวิธีเล่นเขาไม่ทันจริงๆนะเนี่ย โอเคเรียบร้อย อูล่าเคน่า ท่าสุดนาน ต่อยจนกระโหลกแหลกแต่แม่งไม่ตายไอ้เหี้ย โอ้สวยสวยสวย What the fuck ไม่มีแหลกเลยเหรอ โอ้ยเชี่ยท่าสุดโหด อ้าวเรียบร้อยน้องไม่มีหลุดด้วยนะ ไม่มีหลุดใช่ไหมมึงอ่ะบอกเลยตายไอ้เหี้ยอัดกำแพงสุดโหดสตาร์เบรนดัมซาวาลูโด เยอะเลยเยอะเลยเดี๋ยวเสีย เจ็ดแม่มึงเอาแต่ spam skill ใช่ไหม เอาล่ะ ว้าวเรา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  มึงอะตายไปเลยควายไม่ตายกูซ้ำทองไอ้เหี้ย หินภูเขาไฟนี่ไปตีได้ป่าวะเดี๋ยวไปทำเหี้ยเลยระวังนะมาวินแรก
ว้าว
โอ้ยเหี้ยเจ็บคอ เฮ้ยเซิร์ฟสิงคโปร์ไอ้น้อง เดี๋ยวรอบนี้เล่นไซตามะดีกว่านะครับอุ้ยโกคูไคโอเคนว่ะ แล้วผมผมชอบท่าเปิดโกคูไคโอเคนมากนะครับเนี่ย เชี่ยมันโคตรเท่อะ จะไม่อภัยกูเด็ดขาดกูไปทำอะไรให้มึงก่อนไอ้เชี่ย โอ้โหบล็อกไม่ติดเรียบร้อยเลยกูเปิดแชทแป๊บโอเคฟ็อกทีทักมาเดี๋ยวค่อยอ่านนะครับขอเล่นก่อน ทำอะไรเนี่ยเพื่อน คิดว่าท่ามันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ อืมดูโก เด็ดแผ่นไอ้น้องกายล่างเป็นไซตามะ <laughs> โอ้ skin ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับต้องรอให้เขาทำเสร็จก่อนอ่ะ What the fuck เราจะวิ่งเข้ามาโดนทำไมเนี่ยเพื่อน เอ้ากด skill ไม่ติด โอเคไม่เป็นไรตายเหมือนเดิม โอเคกูไม่น่าดีเลยเลยว่ะโอเค อืมอืม คนนี้เขาเล่นไม่เก่งนะครับน่าจะชิวจริงๆคนเล่นเก่งมันก็ต้องน้อยอยู่แล้วแหละเกมแม่งเพิ่งเปิดได้สองวัน <laughs> เออสนุกจริงๆเลยหรือว่านี่จะเป็นความรู้สึกของคิริโตะวะ อ๋อสวนไม่ได้อ๋อโอเค อืม จริงก่อนหน้านี้ผมโดนด่าเยอะมากนะว่าด่ากูเป็น hater เฉยเลยเชี่ยกูว่า ผิดอะไรเนี่ยเป็น hater เฉยเดี๋ยวเพื่อน อืมแล้วคือเอาจริงๆผมไม่ได้เล่นเกมนี้เก่งขนาดนั้นนะครับ กลายร่างไปเดี๋ยวมาอีกรอบเลย คือมัน combat มันไม่เหมือน เอ บี เอ อ่ะ แต่ก็พอเล่นได้อยู่นะฮะ เอาไม่พุ่ง สัตว์โดนหลบ เรียบร้อย โอเคเฮียอะไรมึงเนี่ย ผมว่าคลิปนี้น่าจะยาวมากเลยเนี่ย เกมแมตช์หนึ่งมันจบนานนะครับ แล้วคือคนนี้เขาไคโอเคนเปิดแล้วกูก็ไม่บล็อกด้วยไง สุดยอดไอเชี่ยโดนฟรีเลย อันนี้ก็กดจังเลยเนาะ skill เนี่ยไม่เก็บไว้ combo เลยเนาะเพื่อนเนาะ โอ้ชิบหาย อ่ะไม่มี skill combo ไม่เก็บไว้สักท่าเลย อ๋อกด R เคาน์เตอร์สุดโหด อืมเรียบร้อย ไม่มีหลุด combo หนึ่งสองสามสี่ นี่ไงนี่ไง basic combo ไอ้น้อง อืม เดทพันยี่สิบสอง damage กูเอาจริงเลย มาแล้วครับหมดสุดโหด และนี่ก็กดไม่หยุดจริงๆเลยนะ skill เอ้าเชี่ยที่คลิกขวาไม่ติด อืมขอสักบัตรดิไอเชี่ยกดจังเลย skill เนี่ย กดเป็นหรือเปล่า เอ็ม วัน เนี่ยเพื่อนไม่ตายด้วยนะจะถึกไปไหนเนี่ยเฮ้ยสตาบะร่างโหมดนี่ก็กากชิบหายเลยเชี่ยถ้าเทียบกับร่างปกติอะนะ นั่นไงกดอีกแล้ว กูเดาออกแล้วเพื่อนรอบนี้อ่ะ อืม สักหมัดดิโอ้ what the fuck เรียบร้อย อืมสักหมัดดิ อืมสักโอ้โหแม่งเดิฟมาแล้ว อ๋อแล้วกูจะกดทำไมดิเชี่ยผมบล็อกเกือบแตก โอ้โหผมบล็อกไม่ได้ <laughs> ชุดตะกี้บล็อกกูจะแตกแล้วกูตายไอ้เหี้ย เออ อ้าวแล้วไม่มี skill ไว้ไม่เก็บไว้ combo สักท่าไง นี่ไง นี่ไงมาแล้วฮะ ultimate สุดโกง
Let's see how you handle.
Skibidi da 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 yeah yeah.
The fuck
Deep deep skibidi da da yeah yeah.
เอ้า ฮะ ใครวะ What the fuck เฮียอะไรวะโอ้โจนาธานโจสตาร์ รู้แล้วครับ <laughs> รู้แล้วครับคุณปูผมเนี่ยหลานคุณเองแล้วทำไมปู่ถึงยืนอย่างนั้นวะเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลโหลดยังเนี่ย เออไม่รู้อะกู free damage ขอบคุณครับ อืม what the fuck <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยไม่โดนด้วยเฮ้ย เอาต่อยโดนแล้วนึกว่าอ๋อ ฮะ เฮ้ยคุณโป <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งโกเมนเอามาในคุณโปกลับมาก่อนไอ้เหี้ยโอ้แล้วกูจะโอ้แล้วมันทำ damage ไม่ได้ด้วย what the fuck กูต้อง <laughs> เฮ้ยฮัลโหลแล้วมันทำ damage ไม่ได้เฮ้ย อ๋อเชี่ยเอาแล้วพลังฮาร์มอน เอาไปไหนอะอ๋อตก map โอ้ผมไม่รู้จะเล่นอะไรละ random เลยแล้วกันนะฮะ ไอปู่โจนาธานตะกี้ปัญญอนชิบหาย ตอนนี้เราเจอกับโทโดโรกินะครับ คลิปนี้ผมอาจจะแปลกๆไปหน่อยนึงนะครับพอดีว่าเป็นหวัดนะครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะฮะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ตอนร่างกายผมค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะฮะฤดูหนาวทีไรผมเป็นหวัดทุกวันนะไม่อยากจะโม้ ทำไมเขาไม่สวนวะ คนนี้เล่นไม่เป็นนะเนี่ย เจอเดี๋ยวคนเล่นไม่เป็น เกมเปิดสองวันเอาอะไรมากกว่าเดิม เรียบร้อย เรียบร้อยไม่บล็อกด้วย free damage combo ไอ้น้อง เกมไม่มี one shot combo แต่แรงอยู่นะ combo ชุดหนึ่งอ๋อแล้วกูสวนไม่ได้ what the fuck โอ้ยท่าสุดโกง อลังการแต่ damage ยังเบาอ๋อแล้วทำทำอะไรดิเพื่อน เคเสียหลุด ดวงจันทร์เฟน แปลไทยแปลมาอย่างเงี้ย แมตช์นี้ผมก็น่าจะ chill แล้วนะฮะ คนนี้เขาเล่นไม่เป็นนะครับ จริงๆอีจิโกะนี่ตัวมันสวนง่ายมากเลยนะ แต่เขาสวนผมไม่เป็นนะครับ ก็นั่นแหละน้อง เกมเพิ่งเปิดสองวัน โอ้ยสนุกจริง ๆ เลย ต้องรีบเล่นนะครับ ก่อนที่คนเขาจะเก่งขึ้น เพราะว่าถ้าคนเขาเก่งขึ้นเนี่ยกูน่าจะสู้ใครไม่ได้เลยเนี่ยอ๋อโอ้โห เรียบร้อยเลย เจอ ฝัดกำปั้นเพลิงท่าอะไรก็ไม่รู้ ไม่ knockback เลยท่านี้โอ้ยเชี่ยรอบนี้เขาไม่ combo ที่แล้วแล้วว่ะ อ๋อเรียบร้อยทำอะไรนี่เพื่อน โอเคเสียหลุด เรียบร้อยฝันดีครับน้อง เอาจริงๆผมเล่นเกมนี่กากมากเลยนะอ๋อเกิดทำไมตรงนี้เหรอเฮ้ย อาจารย์เอตัวเอง ใครเขาสั่งก็สองให้กด skill แบบนี้ เกมมันมีเคาน์เตอร์นะครับหอ เฮ้ยอะไรวะ มึงจับส่วนงูโง่งี้เลยเหรอเพื่อน อ๋อแล้วไม่ combo อะไรเนี่ย อืมเรียบร้อย combo ไม่เป็น วังใคร <laughs> เสียงอย่างติ๋มเลยยัดไหมโอ้ยถ้าเปิดสุดกองจะไปไหน ไม่หันหลังมาบอกด้วยนะ เออ ดวงจันทร์สังหาร โมลัทธา กูแถมให้อีกดอก ผมรอ skill สองใหม่นะฮะ นั่นแหละเรียบร้อย
This is a certified hood.
ว้าว แล้วทำอะไรนี่น้องมีหลุดเปล่า อ๋อไม่มีหลุดเหรอ ไม่มีหลุดกูว่าอ๋อโอเคเขามีหลุด เรียบร้อย อืมกูแถมให้อีกดอกก่อนกด ultimate สุดกอง เข้ามารับด้วยนะไอ้น้อง จี จีครับ
โดดลงไปเลย
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมเกม อ๋อแล้วมันเป็น skin นี้อ่ะโอ้โหเซิร์ฟเฮ้ยไอพวกคนเมกาได้มากูไม่ออกแล้วรอบนี้สัตว์มาดิไม่เอาดีกว่ายูจิดีกว่าไอ้เชี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ main ผมหรอกยูจิก็พอแล้วนะครับกูจะต่อยให้ร้องกลับประเทศเลยยัดแม่มันเป็นอะไรเนี่ยชอบมาเล่นเซิร์ฟกูจังเลยเนี่ยเฮ้ยหึ กูจะบดขี้มึงเองมันพูดงี้อ่ะถ้าวิ่งมั่วเขาเขาตายเลยนะครับถึงแม้ว่าผมจะ ping สองร้อยกว่าเลยก็ผมก็ไม่แคร์นะรอบนี้บอกเลยเชี่ยเรียบร้อยไม่ไหวแล้ว อืมขอเตะสักทีดิ โขกสักทีดิเฮียเป็นเคียอะไรนักหนากับเซิร์ฟเอเชียนี่ไอสัตว์ นี่อืมบอกเลยกูไม่เข้าประชิดละ ถ้าเขาวิ่งคือผมจะต่อยสวนนะครับ อ๋อทำอะไรเพื่อนทำอะไร อ้าวกดแล้วไง skill กดมั่วด้วยสุดยอด เรียบร้อย เตะอีกสักดอกดิเชี่ย เออเอออย่าให้เกมเขาอัปเดต rank มานะเจอรอบหน้าอีกกูส่งแบนแม่ง อ้าวไอ้น้อง แบ็คฟัด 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 เฮ้ย skill โคตรโหดไอ้น้อง เออ อุ้ยเชี่ยเอ็นแหลกอย่างนั้นดีนะเขาสวยไม่เป็น เรียบร้อย อืมพาร์ทสี่สุดโกงคือไม่อยากจะโมอ๋อชิบหายเลยเชี่ยโมเดล <laughs> โมเดลขำ เฮ้ยไม่ตายลืมเกมนี้มันไม่มี one shot combo นะครับผมก็พูดไปงั้นแหละมันไม่มีหรอก มันก็ combo ได้แค่เนี้ยจันฮีโร่อะ นี่ไงโอ้โหไม่โดน วู้ไอเชี่ยโอ้มีหลุดครับน้องเกือบไปแล้วโอเคฟันไม่โดนกูด้วย โอ้เขาหลบเป็นเว้ย เรียบร้อยเอาไอ้เหี้ยโอ้ยังไม่ตายเขาไม่มี skill ทำอะไรนี่เพื่อน กดทำไม skill สุดกากกันถามหน่อยเชี่ย เออสวย เรียบร้อยมึงตายไอ้น้องเฮ้ย แบ็คฟัด แบ็คฟัด เฮ้ยแบ็คฟัด เฮ้ยแบ็คฟัดไอเชี่ยท่าหนึ่งกีตาร์โดนอีก็โกงชิบหายเลยเนาะถ้ารับมือไม่เป็นเนี่ย อ๋อชิบหายกูตาย ไอ้เหี้ยมันโอ้ยมันพุ่งมันพุ่งโดนเลยดีนะมีหลุด combo ให้กูไปแล้วไอ้เชี่ย เฮ้ยโอเค ไม่โดนไอ้เชี่ยกูจะติดเล่นไปไหนเนี่ย อืมท่ากากากกดจังเลยเนี่ย skill นี้เนี่ย เรียบร้อย ping ping สองร้อยแล้วไงอะน้องเล่นได้อยู่ดีอะ เออเออเออท่าโคตรเบาเลยท่านี้ แต่ว่านะมันต่อ combo ได้นะครับแล้วผมโอเคยังมีสองปิดอยู่เว้ย แต่กี้มองไม่เห็น เก่งจริงวิ่งมาเก่งจริงวิ่งมาเรียบร้อย แบ็คฟัด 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 โอ้ยแบ็คฟัดไอ้น้อง เชี่ยมันไม่ตายไอ้สัตว์เอ้ย อืม เอ้า passive ไม่ติดอะไรวะโอ้โหชิบหายผมตาย ชิบหายจริงนะเนี่ย อ๋อ โอเคไม่ตาย โอเคเรียบร้อยครับฮะ ว้าวมึงกดหลุด passive กู โอ้กูไม่เล่นด้วยแล้วไอ้เหี้ยคนบ้าอะไรกดหลุด passive อิตาโดริมาถามจริงเงินเหรอ จริงๆผมอาจจะแพ้ได้เนี่ยผมจริงจังนิดนึงแล้วนะฮะ คือติดเล่นติดเล่นมาเยอะละ ติดเล่นมาเยอะละ ติดเล่นในเซิร์ฟ ping สองร้อยห้าสิบด้วยนะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนมาดีเดฟ เชี่ยเดี๋ยวแพ้จริงนะเนี่ยโอเคพุ่ง คือมันมันยังไงมันก็มีโอกาสได้โหมดสูงมากเลยทันจิโร่ โอ้โห hitbox โอ้โห hitbox สุดยอด บ้าไปดิเฮ้ย โอ้โหยังไม่โดน โอ้โหไม่ถึงด้วย ว้าวไอ้เชี่ยแม่งเซิร์ฟ ping แล้ว hitbox มึงน่ากลัวอย่างวะไอ้เชี่ยหึ อืมเซิร์ฟมัน ping แล้ว hitbox มันมันมันบ้ามากเลยว่ะ เนี่ยไอ้เชี่ยแม่ง อะไรวะไอ้เหี้ย กูแพ้แล้ว เอาถอยเฉยมึงจะไปไหนน้อง ping สองร้อยห้าสิบกูวิ่งใส่แล้วกูไม่หยุดนะกูบอกเลยน้อง เออ หลุดดิ หลุดดิ เอ้าเอ้าไม่มีหลุดโอเคสวย ไปแล้วโอ้ยเชี่ยระยะท่าเชี่ยนี่ก็เนาะ เอาเรียบร้อยน้อง บักฟัด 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 โอ้ย คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมเจ็บคอแล้วไม่ไหวแล้วเล่นเล่นต่อไปไม่ไหวแล้วเพราะงั้นก็ไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับบาย